สัปดาห์นี้ Apple เขาจัดใหญ่ครับ เปิดตัว Mac Series กันหลายรุ่นรอบนี้ทำราคาว่าดีครับ หลายคนก็บอกว่าสเปคดีสมกับที่สาวก Apple รอคอยกันแน่ ๆ โดยมีอะไรบ้างปีนี้ไปดูพร้อมกันเลยครับ
สนับสนุนโดย True 5G สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาว True และ dtac
ก่อนจะไปตัวใหม่ครับ ปีนี้ MacBook Air ได้รับการอัปเกรดแล้วนะครับ RAM เริ่มต้นจากเดิม8 GB ให้กลายเป็น 16 GB ในทุกรุ่น แล้วก็มีการอัปเกรด RAM ในรุ่น 15 นิ้วครับ ให้กลายเป็น 24 GB เพื่อรองรับ Apple Intelligence ซึ่งจะใช้การประมวลผลจากตัวเครื่องเองครับ มาเริ่มกันที่ MacBook Pro Series กันก่อนครับ ในด้านประสิทธิภาพเขามีการติดตั้งกล้อง 12 ล้านพิกเซลแบบ Center Stage ที่จะจับภาพเราตรงกลางครับ แล้วก็มีการติดตั้งพอร์ตแบบ Thunderbolt รุ่นที่ 5 บนชิป M4 Pro และ M4 Max แล้วก็มีตัวเลือกจอภาพแบบ Nano Texture รุ่นใหม่ล่าสุดเลยครับ แบตเตอรี่เขาสามารถทำงานต่อเนื่องได้ 22 ชั่วโมงแบบไม่ต้องชาร์จ แต่ในรุ่น MacBook Pro ที่ใช้ชิป M4 Max จะใช้งานได้สูงสุด 18 ชั่วโมงครับ โดยชิป M4 Max จะมี CPU สูงสุดแบบ 16 core ครับ แล้วก็ GPU สูงสุด 40 core มีแบนด์วิดต์หน่วยความจำรวมที่สูงเกินครึ่งเทราไบต์ต่อวินาทีเลยครับ ทั้งนี้ MacBook Pro คาดว่าจะมีราคาเริ่มต้นที่ 54,900 บาท แน่นอนครับว่ายังไม่ประกาศวันที่ขายในไทยครับ มาต่อกันที่ iMac รุ่นใหม่ครับ ปีนี้สีเขาจี๊ดกว่าเดิมครับ ใช้ชิป M4 แล้วก็มีการเลือกสีสดใหม่เพิ่มเติมด้วย โดยเมื่อเทียบกับ iMac ที่ใช้ M1 ตัวนี้จะให้ความเร็วสูงสุดเพิ่มขึ้น 1.7 เท่าครับ แล้วก็สามารถประมวลผลได้เร็วสูงสุด 2.1 เท่า เมื่อใช้ใน Workflow ที่มีการทำงานประมวลผลหนักๆ อย่างการทำรูปแล้วก็เล่นเกมครับ iMac รุ่นใหม่ตัวนี้ทาง Apple ยืนยันว่าเป็นอุปกรณ์แบบ All in One ที่ดีที่สุดในโลกอย่างนั้นเลยนะครับสำหรับด้าน AI เพราะว่ามาพร้อมกับ Neural Engine ใน M4 ที่สร้างมาเพื่อ Apple Intelligence นั่นเองครับ ทั้งนี้ครับตัวชิป M4 ใน iMac เนี่ยทำงานสูงสุดเร็วขึ้น 1.7 เท่า เมื่อเทียบด้านการทำงานกับ Microsoft Excel ครับ แล้วก็ท่องเว็บใน Safari เร็วขึ้นสูงสุด 1.5 เท่าครับ และที่ขาดไม่ได้คือสาย Content Creator ครับ สามารถตัดต่องานในรวดเร็วผ่าน iMac ได้ดีขึ้น 2.1 เท่าเลยครับ เมื่อเปรียบเทียบการทำงานใน Adobe Photoshop และ Premiere Pro ครับ นอกจากนี้ iMac ยังมาพร้อมกับสีสันที่เพิ่มขึ้น จอภาพเป็น Retina ความละเอียด 4.5K ขนาด 24 นิ้วครับ แล้วก็มีออปชันกระจก Nano Texture เหมือนกัน ติดตั้งกล้องหน้า 12 ล้านพิกเซลแบบ Center Stage รองรับพอร์ต Thunderbolt รุ่นที่ 4 สูงสุด 4 พอร์ตครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เสริม Magic Mouse กับ Magic Keyboard ที่ใช้พอร์ต Type C แล้วนะครับ โดย iMac ใหม่ยังมีหน่วยความจำรวมเริ่มต้นที่ขนาด 16 GB เหมือนกันครับ แล้วก็พร้อมให้สั่งซื้อแล้วในราคาเริ่มต้นที่ 44,900 บาทครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่พลาดไปไม่ได้ครับสำหรับปีนี้คือการเปิดตัว Mac mini ที่ใช้ชิป M4 เหมือนกัน เป็นการปรับดีไซน์ครั้งแรกในรอบ 10 กว่าปีเลยครับ ตัวนี้เขาเหลือขนาดแค่ 12.7 คูณ 12.7 เซนติเมตร สูง 5 เซนติเมตรเท่านั้นครับ เล็กกว่ารุ่นก่อนหน้าถึงครึ่งหนึ่ง แล้วก็มีพอร์ต USB Type C ด้านหน้า 2 ช่องครับ ตัวเครื่องนี้เขาเล็กลงแต่ว่าประสิทธิภาพไม่ได้เล็กตามไปด้วยนะครับ มีการออกแบบระบบระบายความร้อนใหม่ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพครับ มีการติดตั้งลำโพงในตัว แล้วก็มีความเป็นกลางทางคาร์บอน หรือก็คือเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมตามมาตรฐานของ Apple ครับ โดย Apple เขาเปิดเผยครับว่าตัว M4 ทำงานได้เร็ว 6 เท่าเลยนะครับ เมื่อเทียบกับเครื่องคอมพิวเตอร์ PC ช่วงเดียวกันในตลาดที่ราคาใกล้เคียงกันนะครับ โดยรองรับผู้ใช้งานที่หลากหลายทั้งนักเรียนนักศึกษามาจนถึงคนที่เป็นมือใหม่ในสาย Content Creator ครับ โดย Mac mini ใช้ชิปประมวลผล M4 ที่มาพร้อมกับ CPU แบบ 10 Core GPU 10 Core และก็ RAM เริ่มต้น 16 GB เหมือนกันครับ โดยราคา Mac mini ที่ใช้ชิป M4 Thunderbolt 4 ตัวนี้จะเริ่มต้นที่ 29,000 บาท ราคาเป็นมิตรเหมือนกันครับ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นที่ใช้ชิป M4 Pro ตัวนี้เขาจะให้พอร์ตเป็น Thunderbolt รุ่นที่ 5 ราคาเริ่มต้นที่ 49,990 บาท แน่นอนครับ ยังไม่เปิดให้สั่งซื้อในไทยตอนนี้ครับ และทั้งหมดนี้ครับ คือความเคลื่อนไหวของ Apple ในสัปดาห์ที่ผ่านมากับการเปิดตัว Mac Series ของเขาครับ และเขาบอกว่าไม่มีเปิดตัวแล้วนะครับในสัปดาห์นี้เราเลยมาสรุปให้ฟังกันครับ